ขอบคุณค่ะ ก็ เอ่อ น้องสอนแล้ว ทวิต พอเป็นบ้างแล้ว อย่าแซวกันเยอะเขิน ดูเหมือนแก่ไงก็ไม่รู้ เหมือนคนแก่เล่น Facebook อะ
พี่ฟ้าได้รูปเดียวยังอ่ะ
ยังเลย หนูได้แล้วเหรอ
ได้รูปหนึ่ง
รูปไหน อ๋อ ยัง
สวยไหมให้ดูแค่นี้แหละ
เออ พี่จะว่าอยู่ไงเราเปลี่ยนโปรไฟล์ อินสตาแกรมใช่ปะ
ใช่ รูปนี้ชอบมาก
ทำไมพี่แป้งส่งให้แต่รูปคู่อะ งง เดี๋ยวนะ อยากเห็นคุณชานี่ไง เราเพิ่งถึงโรงแรมนะคะ เพิ่งย้ายมา ก็เลยนอนรอกันก่อน เดี๋ยวก็ต้องแต่งหน้าต่อ รอเจไดมาแต่งหน้าให้ อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่แป้งเป็นกัปตันเรือเชื่อ อู้คนดูเยอะมาก เมื่อไหร่จะเปลี่ยนรูปเฟซ จะเปลี่ยนทีไรก็ลืมตลอด ขอบตาบอกไว้ สู้ ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร จะมีไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่ม กับสองทุ่ม พี่ฟ้าบอกในสตอรี่อินสตาแกรมไปแล้ว ไปดูนะว่าช่องทางไหน ไลฟ์อะไรอะไรเงี้ย รอเปิดด้อมสิบเอาเลยเหรอ เอาสิบเลยเหรอ อุ้ย ขอบคุณค่ะคุณติ๊ก ขอบคุณนะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่เคยได้เลยอันเมื่อกี้ ขอบคุณนะคะ ผมบอกหลงรักชาล็อต ขอบคุณคุณติ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ รอด้อมห้าเก้าเก้า เออ เก็บตังค์ดีกว่า จะได้รวย เก็บตังค์ดีกว่าใครเข้าด้อม เก็บคนละห้าเก้าเก้าอย่างเงี้ย เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนกลุ่มหวย อันดับเก้าแล้วเลิศ พี่อิงฟ้าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ เท่าไหร่ก็จ่าย ขอบคุณนะคะ เมื่อเช้าไปซื้อกาแฟที่คาเฟ่ใช่ไหม เจ้าของร้านดันจำได้แล้วเราไม่ได้แต่งหน้า เป็นโมเมนต์ที่เราเศร้ามาก เขาขอถ่ายรูปเราก็จะไม่ให้ถ่ายมันก็ยังไงอยู่ แต่ว่าหน้าแต่เห็นรูปที่เขาถ่ายไปแล้วคือสงสารตัวเองมากเพราะหน้าเฮือก
กูไม่ได้ร้องไห้
ขอบคุณนะคะ หน้าพี่ฟ้าเฮือกมากในในในกล้องเขาอะ สงสารตัวเอง
ไม่เอา
จะไม่ให้แฟนคลับถ่ายก็กลัว กลัวเขาหาว่ายิ่ง แต่ว่าหน้าคือหน้าแบบนี่คือมีฟิลเตอร์นะ
อ๋อ ไม่รู้
ให้ได้ประสาทก่อนนะม้วนหน้าโชว์ มันต้องมีอะไรให้ว้าว
ไม่ใช่หน้า
หน้าสดก็รอด ไม่เลย เนี่ยถึงได้ไลฟ์ใน TikTok ไง พี่ฟ้ารู้จักไบร์ทวินไหมรู้สิ ฉันก็เป็นติ่งเขา ฉันชอบเขา ฉันรักเขา